สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ ภายใต้คลิปละครวันนี้ในส่วนของ section นี้นะคะ จะให้ผู้ชมนะคะได้รู้จักกับยาสัตว์นะคะ ยาที่เราใช้กันในสัตว์นะคะ รายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะค่ะ แต่อาจารย์ขอนำเสนอเป็นภาพรวมนะคะ เพื่อที่จะให้เป็นความรู้พื้นฐานนะคะ กับผู้ที่เลี้ยงสัตว์อยู่ อย่างน้อยเราก็ได้รู้ค่ะว่าหากสัตว์มีปัญหาสุขภาพ สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่เกษตรกรหรือผู้เลี้ยงสัตว์ไม่ควรละเลยเลยนะคะ ก็คือการเลือกใช้ยาสัตว์ให้ถูกวิธีค่ะ แล้วไปติดตามชมในคลิปกันเลยค่ะ
โอ้ย โทรมาแล้ว ฮัลโหลครับผม ครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3 ครับผม เห็นต่อเช้าตีข่าวหัวเช้าได้ไหมหมอ ได้ครับ ครับ ครับ ก็ตกลงที่หัวเช้า เดี๋ยวสถานที่เดี๋ยวนัดอีกทีนะหมอนะ น่าจะศาลาหมู่บ้าน ได้ครับผม ครับ ครับ สวัสดีครับ เออ แม่มัน ต่อเช้าสัตวบาลก็มาให้ความรู้เรื่องยาเรื่องไร ถึงยัดแม่เรื่องไอ้สถานที่จัดศาลาหมู่บ้านกันนี่ ต่อเช้าก็มาอบรม
สถานที่ซื้อกับข้าว
ซื้อกับข้าวกัน
เดี๋ยวน้องเลยก่อน น้องว่างไหมนะต่อเช้า
เออ เช็คเลย เช็คเลย
ว่าง น้องว่างต่อเช้า
เออ ได้
กะนั้นน้องจัดจะโปสถานที่กับทำกับข้าวนะ
ได้ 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 เช็คกันนะ น้องนะ
ได้ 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 ได้
เออ แม่มันแล้ว ไอ้หนุ่ยโปรอะ ตื่นแล้วไหมป่านนี้แล้ว
อันนี้บอมยังควรไปตื่นตีโบมันเนอะ
เออ ต่อเช้ามัน ไอ้มันเข้ารุมอะไรกันนะ แต่เออ มันก็เรียนสัตวศาสตร์ เพื่อมันเพื่อได้มีความรู้กับเพื่อนเขามั้ง
ได้ ได้ มันไปเลย มันจ่อไส้นี่อยู่แล้ว
เออ นะ
ได้ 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 จะบอกให้
เออ ปลุกมันได้แล้ว
บอกชาวบ้านนะ
ได้ ได้ เดี๋ยวผมไปประกาศข่าวก่อน
ได้ ได้ ไปนะ
ครับ ครับ
ดีๆ นะ
จ้า เออ ต่อเจ้ามันก็มี อบรมเรื่องไอ้ยาถ้าตัวบ้านก็มาตีแต่ละหมู่บ้านนะตีก้าวหัวเจ้านะ ควักควักโบก ปีปีน้องๆกัน
ได้ผู้ใหญ่ได้ เออพี่ต่อเจ้าผู้ใหญ่ว่าให้ไปเดี๋ยวประชุมนะที่เก้าที่สิบ
ได้ได้ได้
กับ ว่าหมออีมาแนะนำเรื่องการจะย้าย
โอเค
กับ
เดี๋ยวประชุมหมู่บ้านใช่ไหม
มันเนี่ย
โอเคครับโอเคครับ
โอเค
เออเบ้า
ครับ
เออต่อเจ้ามันจะตัวบ้านก็มาให้ความรู้เรื่องยานะตีแต่ละหมู่บ้านนะตีเก้าไปเจ้าต่อเจ้า
ครับ ได้ได้ ได้ครับเดี๋ยวผมต่อจ้าเดี๋ยวผมแต่งไก่เลี้ยงไก่เนี่ยเดี๋ยวผมตามให้ครับ
ไปกันไปกัน เออมึงกลับไปได้นะครับ เออเออหยุดก่อน เออเบ้า ต่อเจ้านะก็มีอบรมเรื่องยาที่สนามหมู่บ้านที่เก้านะต่อเจ้าเก้าโมงเช้า
จ้า
ไปกันนะ
จ้า
วักวักโบกกันกัน
สวัสดีค่ะผมเป็นพี่น้องเชิญนั่งข้างในก่อนนะคะมั่วเราอยู่แล้วค่ะ เชิญนั่งข้างในก่อนค่ะ
เออแม่มันเหนื่อยหน่อยอะไปไหนนี่งานนี่ลืมแล้ว
แล้วมันอยู่แถวนี้แหละแต่เดี๋ยวมันมาบีไปเพื่อนอ่านก่อนตา
เออเล่นกันน้ำก้าวจุ่มกัน
ได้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 
ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้ จะมีรัฐบาลนะครับมาให้ความรู้ในเรื่องยา การจ่ายยานะครับในสัตว์เลี้ยง โคกระบือ ก็ เป็นในที่เวลาก็เชิญหม้อ ให้ความรู้กับชาวบ้านได้เลยนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ผมชื่อนายอนุวานุเดนวะหะนะครับเป็นสัตวบาลจากคณะเทคโนโลยีและการพัฒนาชุมชน
ผมนายณัฐตัน ตองปานนะครับ เป็นสัตวบาลจากคณะเทคโนโลยีและการพัฒนาชุมชน
ครับวันนี้พวกเราสองคนก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับยานะครับ ก่อนอื่นก็จะแจกใบปลิวนะครับ
มองรู้จัก
ยา จำตัว
แกนี่ยาอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
บ้านเราเคยใช่ใช่ไหม
มันแม่นเนอะ
ไม่
ตากวดคุณ
ใช่ ไม่เออคุณ
อยากได้ไม่หรอ อันนี้ไม่วันนี้แต่ว่าวันนี้ไหม
ไม่เคยอันนี้ไม่เคยใช้
มางดได้
เคยใช่
ครับก็มาเรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่านะครับลุงป้าน้าอาเนี่ยรู้ไหมครับว่าตัวยาที่ใช้สำหรับสัตว์มีกี่ประเภทครับ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เลยเลยครับ
ครับ
เคยใช้ไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
โอเคงั้น ตัวยาเนี่ยมีทั้งหมดอยู่4ประเภทด้วยกันหนึ่งก็คือตัวยายาปฏิชีวนะ2ยาบำรุง3ยาแก้ปวดลดไข้4ยาถ่ายพยาธิครับเรามารู้จักประเภทที่1กันก่อนยาประเภทที่1ก็คือยาปฏิชีวนะนะครับ ยาปฏิชีวนะเนี่ยจะมีชื่อตัวยาที่มีชื่อว่าเพนิซิลลินซึ่งสรรพคุณของมันเนี่ยจะมีอยู่ในกระดาษที่เราแจกให้นะครับสรรพคุณของมันเนี่ย ก็จะช่วยในการรักษาโรคปอดบวมลดการติดเชื้อการบวมอักเสบ ลดการเป็นเต้านมอักเสบครับต่อไปตัวยาชนิดที่2ก็คือยาอะม็อกซิซิลลินนะครับ ซึ่งสรรพคุณของมันก็ช่วยในการรักษาโรคติดเชื้อที่มีสาเหตุมาจากแบคทีเรียแกรมบวกและก็แกรมลบ ที่ไวต่อตัวยาอะม็อกซิซิลลินครับ ตัวยาชนิดที่3นะครับก็คือตัวยาออกซิเตตราไซคลีน ซึ่งสรรพคุณของมันก็จะช่วยในการรักษาการเป็นพยาธิ เม็ดเลือดที่มีอาการติดเชื้อแบคทีเรียครับผมก็ตัวยาประเภทที่2นะครับรู้จักไหมครับ
ไม่
ไม่รู้จักเหมือนกันตัวยาประเภทที่2ก็คือตัวยาแก้ปวดลดไข้ ซึ่ง ชื่อตัวยาของมันก็คือ เพนิลบูตาโซนนะครับสรรพคุณของมันก็ช่วยในการ ตามชื่อมันเลยครับแก้ปวดลดไข้ ลดการบวม ยาที่2ก็คือยาคีโตโปรฟิน ซึ่งสรรพคุณของมันก็เหมือน อันที่แรกนะครับ ลดไข้ลดการอักเสบลดเต้านมอักเสบครับผม
ต่อมานะครับยาประเภทบำรุงในนี้ใครเคยใช้ยาประเภทบำรุงชนิดไหนบ้าง
เป็นใจ
แล้วรู้วิธีใช้ถูกวิธีไหมครับ
น่าจะถูกนะครับ
เดี๋ยววันนี้จะมาบอกสรรพคุณแล้วก็วิธีใช้ด้วยนะครับ
ครับ
ยาชนิดแรก คาโตซาน จะช่วยเรื่องบำรุง กระตุ้นการกินแล้วก็ลดการขาดสารอาหารของสัตว์ ยาชนิดที่สองวิตามิน AD3E ยานี้จะช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโตลดอาการแท้งของสัตว์ และบำรุง กระดูกอ่อนครับยาประเภทที่สี่นะครับยาถ่ายพยาธิ ในนี้ใครเคยใช้ยาถ่ายพยาธิชนิดใดบ้าง
เคยใช้ครับ
ได้แบบบอกครับ
เคยใช้แบบเด็กทูเมกครับฉีดเข้ากล้ามเนื้อไม่อร่อย
เดี๋ยวหมอจะมาอธิบายสรรพคุณแล้วก็ วิธีใช้ให้นะครับ ยา ชนิดที่หนึ่ง เด็กโทแม็กสรรพคุณคือกำจัดปรสิตทั้งภายในและก็ภายนอก ส่วนยาชนิดที่2ไอวอแม็กเอฟ จะใช้สำหรับ ควบคุมกำจัดไรหมัดแล้วก็พยาธิต่างๆครับ
ตัวยาที่สัตวบาลได้พูดไปเมื่อกี้นะครับ จะเป็นตัวยาชนิดฉีดนะครับ ต่อไปจะเป็นตัวยาชนิดกรอกปากนะครับ ซึ่งชื่อยาทางการค้าเนี่ยจะเป็นชื่อว่าอะเพนเทลนะครับสรรพคุณของมันก็จะช่วยในการถ่ายพยาธิภายในและก็ ถ่ายพยาธิตัวอ่อนและตัวแก่ในกระเพาะ รวมถึงพยาธิเส้นด้ายครับผม
แม่น
เราไม่เคยใช้แบบโปะปะนี่นะ
ใจแบบชีดไงโม่ที่นั่น
มัน
ได้รู้กิน
มันเรามันกินได้กัน ไม่เคยใช้เลย
ได้รู้แล้วจริงนะ
มัน
นี่ อ่านเลย
จากที่พวกเราอธิบายไปเมื่อกี้นะครับ มีใครมีคำถามหรือเปล่า
ผมครับ หมอครับพยาธิในเม็ดเลือดมีอาการยังไงครับ
พยาธิในเม็ดเลือดมีอาการยังไงใช่ไหมครับ เรามีคำตอบครับ
ครับ อาการพยาธิเม็ดเลือด มักจะไม่ชัดเจนนะครับ อาจจะพบอาการเบื่ออาหาร มีซีด มีไข้ขึ้นขึ้นลงลงถ้าอยากจะรู้ให้แน่ชัดต้องนำตัวอย่างเลือดไปตรวจครับ
ครับ
ผมมีคำถามนะครับ
ครับ
พยาธิเม็ดเลือดเกิดจากสาเหตุอะไรครับ
พยาธิเม็ดเลือดเกิดจากสาเหตุอะไรครับ
ครับ
สาเหตุที่มีพยาธิเม็ดเลือดนะครับ สาเหตุหลักๆ ก็จะเกิดจากการติดเชื้อจาก ปรสิตภายนอกครับผม โดยหลักๆก็จะเป็นเห็บและก็หมัดครับผม
หมอครับ
ครับ
ระหว่างแบบกินกับแบบฉีดมันต่างกันยังไงครับ
ระหว่างแบบกินกับแบบฉีดต่างกันยังไงครับ
ครับ ยาแบบกินนะครับ จะออกฤทธิ์ช้ากว่ายาแบบฉีด ยาแบบฉีดจะใช้ในกรณีเร่งด่วนครับ
หมอวัวที่บ้านเมียอาการแบบถ่ายแล้วเราก็ไม่กินอาหารอ่ะต้องทำไงคะ
เป็นมากี่วันแล้วครับ
2 วันค่ะ
เดี๋ยวหมอลงพื้นที่ไปตรวจแลกันนะ
บางก็เหมือนกับหัวป้อมไปกว่ากินย่าง
ได้ครับได้
สวัสดีครับ
มึงมาแต่ไหนแล้วโปมึงอ้ายตายแล้วนี่
ผมพารถไปอัปเดตรู้มา
ไม่อยู่บ้านเลยมึงจัด
ไปรุ่นเด็กๆก็ทำกัน
นี่มารู้เรื่องไหมอ่ะนี่ก็ป้ามาเล่งัวนี่
รู้เรื่องเรียนกันแล้ว
อีโบแกตายมึง
เดี๋ยวทำไมเลย
ดูไก่ดิ
เฮ้ยแกนั่นใครอ่ะ
นั่นน่ะลูกผู้ใหญ่บ้านไม่มีแฟนที่
หล่อจังเลย
นี่ตัวนี้เป็นมากี่วันแล้วครับอาการนี้
เป็นมา2 วันแล้วค่ะ
เดี๋ยวผมฉีดยาฆ่าเชื้อกับวิตามินให้นะครับเพราะว่าน่าจะเกิดจากติดเชื้อในลำไส้ที่ทำให้ไส้เลี้ยง
ได้ค่ะ
แล้วเห็นหมอไม่ฉีดยาตาแบบอะไรกันนะ
แล้วเพราะว่าต้องให้ว่าร่างกายปลอมก่อนครับเพราะมันขี้รัวซึ่งมันร่างกายไม่ปลอมเดี๋ยวใช้ยาถ่ายพยาธิ
จริงไหมอะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมฉีดให้เลยเดี๋ยว
ได้ครับ
เอาเลยมั้ง
ได้ไหม
ได้
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวถ้ามันมีอาการได้บันเตือนคอยตัวบอกผู้ใหญ่บ้านติดต่อผมมาก็ได้
ครับ ได้ครับมั้ง ครับขอบคุณมากครับที่เข้ามาช่วยถ้าไม่ได้มั้งก็ผมเจกันผมก็ไม่ใช่รู้ว่ามันดื้อ
มาครับไม่เปรียบ
ครับ
มีอะไรก็โทรมาเลยครับครับนี่ครับ
ครับประมาณ ครับ
ครับ ผมในนามผู้ใหญ่บ้านนะครับเป็นตัวแทนในการควบคุม ทางจัดบ้านที่มาให้ความรู้เรื่องยาครับวันนี้ ก็ขอบคุณมากครับก็เชิญใต้รูปข้างหน้าครับ คุณในจุดยุ่นครับไปเลยครับ
ครับ ค่ะครับ
มาได้รู้ว่ายับมาเก๋ๆยับมาเก๋ๆครับ ครับ
เป็นไงกันบ้างคะกับความรู้นะคะที่นิสิตพยายามถ่ายทอดให้รู้นะคะในส่วนของการเลือกใช้ยาในสัตว์นะคะจริงๆอาจารย์อยากจะเล่าให้เกษตรกรหรือผู้เลี้ยงสัตว์ฟังนะคะว่าข้อมูลในส่วนของความรู้เกี่ยวกับยาสัตว์ค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะคะดังนั้นนะคะภาพยนตร์สั้นๆของเรานะคะเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งค่ะที่ทำให้ทุกท่านนะคะได้ตระหนักและก็ได้รู้พื้นฐานเบื้องต้นนะคะในส่วนของการเลือกใช้ยา เพราะฉะนั้นนะคะหากใครนะคะมีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสามารถสอบถามผ่านช่องทางในส่วนที่ ให้ข้อมูลไว้ด้านล่างของตัวคลิปได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะในส่วนของหัวข้อยาสัตว์นะคะก็หวังว่าทุกคนนะคะจะได้รับความรู้อย่างเต็มที่นะคะสวัสดีค่ะ